ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาขออนุญาตมารีวิว ต้นหน่อต้นนี้นะครับ ต้นนี้อยู่ในกระถาง แปด นิ้วนะครับ ขออนุญาตทำเป็นคลิปนะ เพราะว่ามีลูกค้าถามจะได้ จะได้อธิบายครั้งเดียวแบบตรงกันเนาะ อยู่ในกระถางประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วเนาะ แต่ตอนซื้อนี้บอกขอซื้อกระถาง แปด นิ้ว นี่ประมาณนี้ กระถาง แปด นิ้ว อันนี้คือลักษณะด่างใบนี้นะ ความยาวก็อยู่ประมาณ เจ็ด นิ้วเนาะ ลายใบแบบนี้ อันนี้เป็นใบใหม่ที่ ที่แทงมาจากหลังกะจากการอบนะครับ อันนี้ตอนเข้าอบก็อาจจะมีใบไปชน น่าจะเป็นหนามของต้นสับปะรดสีนะ แต่อันนี้เป็นใบที่ ที่ก่อนอบนะครับ เป็นใบติดแม่เนาะ ที่เปิดเกิดมาพร้อมกับต้นแม่ อันนี้น่าจะเป็นใบใหญ่ที่สุดก็อยู่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะ ที่ ที่ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อใบลายใบเนาะ ลักษณะด่างก็แบบนี้ อันนี้เป็นใบใหม่ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่มี มีโคนค่อนข้างแก่ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะมีตาที่เง่าเนาะ อันนี้ใบใหม่ก็ถือว่าเป็นลายเทพเลยเนาะ อันนี้ก็ อันนี้เรียกว่าเป็น เป็นใบ เป็นใบรองแล้วกันเนาะ อืม เพราะใบใหม่คือใบนี้นะ อันนี้เป็นใบรองนะครับ ลักษณะด่างก็ เขาเรียกว่าด่างหลาย หลายเฉดสีในหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มี มีโครงใบที่แข็งแรง เพราะไม้ส่วนใหญ่ที่บ้านนี่ก็ ที่แยกหน่อมา บางต้นก็เริ่มให้หน่อแล้วนะ ในไซส์แบบนี้นะ แต่ผมก็คุยตามณปัจจุบันเนาะ ก็ไม่ได้สร้าง เขาเรียกว่าไม่ได้สร้างฝันมากนะ ก็คือว่ามีโอกาสแน่นอน เพราะว่าที่บ้านก็ตอนตัดแล้วตอนรีวิวก็จะเห็นอยู่ อันนี้คือเป็นลำต้นเนาะ ก็มีลักษณะด่างที่ชัดเจนนะครับ มีก้านด่างก็ด่างลายลงก้านที่ชัดเจน ลำต้นก็ค่อนข้างหนาแล้วนะ มันเขาเปลี่ยนไซส์จาก จากไซส์แบบหน่อปกติก็เริ่ม เริ่มเลี้ยงตัวเองเนี่ย เห็นไหม ลักษณะก็ประมาณลำต้นก็ประมาณ ถ้าดูจากทางนี้ก็ ดูจากด้านนี้ก็ประมาณ หนึ่งนิ้วบวกลบนะ แต่ก็น่าจะบวกบวกอะเนาะ ส่วนใบใหม่ก็ ก็น่าจะ ก็น่าจะด่างดีนะ แต่ก็ เขาเปิดด่างมาทุกใบ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็มีนี่ไง อันนี้ก็ เห็นไหมครับ ก็มีเฉดสีที่ ที่ดู ให้ดูออกแล้วว่าเริ่ม เริ่มมีลักษณะด่างเนาะ โอเค ก็ตอนที่เสนอไปตอนแรกก็ก่อนเข้าอบ ก็มีหลังจากอบแล้วอะ หลังจากอบก็จะมีอยู่สี่ใบนี้นะครับ เป็นสี่ใบนี้ อันนี้ก็เป็นใบใหม่ที่ ที่กางมาตอน ตอนออกเข้าสวนแล้วเนาะ น้องก็แข็งแรงปกติ แล้วก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าดูทรงพุ่ม ทรงพุ่มณเวลานี้ก็จากใบ ใบนี้นะ บวกกับใบนี้ก็โดยประมาณก็ประมาณสองฟุตนะ เพราะว่าไม้ค่อนข้างเป็นไม้ฟอร์ม ที่จะใหญ่เร็วนะ อันนี้อยู่ในกระถางประมาณแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้ว ก็คือฟอร์มต้นก็ค่อนข้างใหญ่เร็วแหละ เห็นไหมอันนี้ก็ ก็จะได้ให้เห็นรายละเอียดได้ชัดๆนะครับ เพราะต้นนี้จริงๆแล้วก็ ถ้ายิ่งโตก็ยิ่งมีราคาค่อนข้างสูงก็ ก็ปรับตามจำนวนใบขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะ ก็คือต้นนี้คือสวย น่าจะที่สุดของ ของไม้ชุดนี้เลยนะก็คือฟอร์มเขาก็จะเริ่ม เริ่ม เริ่มขยายขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือไม้ตอนนี้ก็จะเป็นไม้ไซส์แม่แล้ว จะมีลักษณะขยายนี่ไม่ใช่ไม้ไซส์เล็กๆนะ มีกระถางแปดนิ้วดู อันนี้น่าจะเป็นใบ ใบสุดท้องนะ แต่ต้นไม้เนี่ย ต้นเนี้ยต้องมีใบที่ทิ้งไปแล้ว เพราะว่าใบจะใหญ่ ใบแรกจะใหญ่เท่านี้เลย ก็เป็นไปไม่ได้เนาะ จะต้องมีใบเล็กไล่ขึ้นมาก่อน เพราะอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะ ก็ต้องมีใบเล็ก แต่ก็น่าจะหลุดร่วงไป แค่ใบสามสี่ใบนี้ นี่ครับห้าใบนี้ ก็กินขาดทุกใบเนาะ อันนี้ก็ ทนทุกสภาพแล้วเนาะ โดนแดด ในสแลนได้แล้วรดน้ำปกติ ไม้ค่อนข้างฟอร์มแข็งแรง แล้วก็ แกมชมพูเริ่มมาเนาะ โอเคก็ลองพิจารณาดูก็ได้ครับ ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ น่าจะเกิดจากหนามสับปะรดสีครับ แต่ก็แอบเสียดายอยู่แต่ก็ ก็ยกอาจจะยกแล้วมันอาจจะเฉี่ยวไปโดน แต่ไม่ใช่ปัญหาเนาะใบล่างๆอยู่แล้ว นี่ยอดกำลังมา โอเคครับ วันนี้ผมก็ ฝาก ต้นนี้เอาไว้เนาะ พี่ๆท่านไหนหรือเพื่อนๆท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะ ก็ขายเวขายณปัจจุบันเนาะ ถ้าน้องมีการเจริญเติบโตขึ้นก็เราก็ปรับเปลี่ยนราคาไปตามนั้นเนาะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวนพ่อบ้านเบิร์ดเบิร์ดครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ